ลงและซึมซับลงในดินด้วย แนวรั้วหญ้าแฝกนี้จะกลายเป็นแนวป้องกันที่ถาวรของพื้นที่ไปนานนับสิบปีทีเดียว
มันพี่ไอเล่ไล่เล่ไม่ตกแรงแต่พวกก็มันพี่เล่ละเล่ไม่ตกแรงแต่ยุงเต้าเสียแกที่สังเงี้ยยำเลยรู้ แกรู้โครงการล่วงปะเขาส่งเสริมโลกให้ดู อย่าแฝกตัวให้อาอย่าแฝกแมงกำในเมืองพลังอย่าอย่าแฝกให้เสสมาอย่าแฝกให้หนึ่งเป็นเป็นแถวเนาะให้เสเนี่ยสมาอย่าแฝกให้หนึ่งเส เป็นตัวการติมอแก อย่าแฝกตัวให้แกเต้าคราสัตโลกคราสการเตมาเน่เล่มาเล่ห้อยตกลงโอ้ยเสโอ้ยเตสักเตียบลองนึง
บัดนี้กำแพงต้นหญ้าได้งอกงามไปทั่วทั้งแผ่นดินล้านนาแล้ว สแกเป็นเกษตรกรภูเขารายแรกที่นำหญ้าแฝกไปทดลองปลูกในแปลงผัก โดยปลูกเป็นแนวขวางทางลาดชันของพื้นที่ สแกเล่าว่าในตอนแรกก็ไม่มั่นใจเกรงว่าเมื่อปลูกหญ้าแฝกไปแล้วอาจจะขยายพันธุ์จนกลายเป็นวัชพืชได้ แต่เจ้าหน้าที่จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อยให้คำรับรองว่า หญ้าแฝกนั้นขยายพันธุ์โดยไม่อาศัยเพศโดยการแตกหน่อจากลำต้น ส่วนการขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดหญ้าแฝกจนกลายเป็นวัชพืชนั้นมีโอกาสเป็นไปได้น้อยมาก สองฤดูฝนผ่านไป ตามแนวหญ้าแฝกจึงเกิดเป็นคันดินให้เห็นอย่างชัดเจน ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ไปทอดพระเนตรไร่ของสแกด้วยพระองค์เอง ยังความปลาบปลื้มยินดีให้แก่สแกเป็นอันมาก
ยำให้โรกษัตริย์กาถอยกษัตริย์มองรถห้อยเส มองข้าวข้าวสห้อยโรกษัตริย์เสแกมอดอละอาเคอูปีขอคอบางอ้อนที่มาพนมเสยมองเนิ่มเสพรทั้งนี้ เอโลเตรียมอัง เครื่องละละจะถวายละกษัตริย์เส กโร ตอบแทนคุณมุนยุงลำพัฒมากประปะหนสกโรอภิเวละโรยำ เกลางเส เกลละอังเกละในในล่วงแม่ พอล่วงแม่ แม่ล่วงสิติปุยติติปลา สิโลโรอูแม่โร ยำเสเอวาโรยำให้โรหนึ่งทวายร่างหนึ่งปืมแฟกเนี่ยแต่หนึ่งตุกเลมึกสิกโรละอปีละ
ใครเลยจะคาดคิดว่า พลังต้นหญ้าเล็กๆเหล่านี้จะสามารถหยุดยั้งการพังทลายของผิวดินจากขุนเขามหึมาได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงปัญหาหน้าดินพังทลายตามไหล่ถนนบนดอยตุง พระองค์จึงทูลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ถึงประโยชน์ของหญ้าแฝก และถวายเอกสารเกี่ยวกับคุณสมบัติของหญ้าแฝก แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โครงการพัฒนาหญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริจึงเกิดขึ้น กองทัพหญ้าแฝกจึงมีโอกาสได้อุทิศกายปกป้องรักษาขุนเขาดอยตุงแห่งนี้ นอกจากนั้น ที่สาธารณรัฐฮังการีและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็ประสบปัญหาการพังทลายของผิวดินอย่างรุนแรงเช่นเดียวกับประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาการชะล้างหน้าดิน จึงพระราชทานพันธุ์หญ้าแฝกให้แก่ประเทศทั้งสองเพื่อนำไปทดลองปลูก ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนของประเทศไทย ไม่ว่าจะธุรกันดารเพียงใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนราษฎรอยู่เสมอ กว่าสิบปีแล้วที่ขุนเขาภูดอยแถบนี้ ได้ถูกพลิกแผ่นดิน พลิกชีวิตให้พ้นจากความยากเข็ญ พืชไร่หลายชนิดที่ชาวลัวไม่เคยรู้จักมาก่อน ได้งอกงามขึ้นบนทิวเขาบ้านดง พระองค์ทรงนำชีวิตที่ดีงามมาสู่ดงดอยแห่งนี้ สแกจึงตั้งปฏิญาณกับตนเองเพื่อเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เรียกพร้อมโร มากษัตริย์หนึ่งเอเซกาตกุนมูลสาตอบแทนนะเซยูโร พืชติเจือโรมาโรยำโกงเสียงกดกระปีอนุรักษ์ดินอนุรักษ์ติ อนุรักษ์อนุรักษ์ป่าเพื่อจะเกิดเอาแก่สิอีกาตตอกตอบแทนนะเริ่มรู้อนุรักษ์ติเจละจะมาโรญาแฟกเจละสกรติไพรมเจเอาโตตามไพรมแต่ กาตตอกตอกจะแกเริ่มเริ่มหนึ่งซีติเจือโร อนุรักษ์เตะทีละถึงหนึ่งโรหนึ่งสกายเกโรเป็นเริ่มตอกไพรมแต่ กาตตอกเริ่มให้โดเอ
หลายสิบปีแล้วที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นปราการให้ป่าใหญ่ สายน้ำและผืนดิน คงอยู่คู่แผ่นดินสยาม แต่ไม้ใหญ่ต้นแล้วต้นเล่า ยังคงถูกโค่นออกจากป่า สายน้ำค่อยๆเหือดแห้งไปทีละสาย ก่อนที่แผ่นดินจะว่างเปล่า ถึงเวลาที่ชาวไทยต้องตอบคำถามตนเองแล้วว่า จะให้อะไรแก่แผ่นดินนี้บ้าง